สาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
คอยอยากเบิ่งเจ้ามือนี่ล่ะ คอยบ่เคยเห็นนักเสีย องค์หญิงเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ติดตา ดำดำก่อนวุฒิปสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกตามความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ คงยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเคียงกองกองลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนค่ะ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำนะคะ
องค์หญิง องค์หญิงก็สวยแต่ว่า
ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงต่ำลุงป้าอา ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หา
กับซิงเกิลแรกในชีวิต หอบฝันมาหลังฮ้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
เอาเด้อบัดนี้เด้อผู้เขามาอยู่หน้าห้านผู้ไทยรูปไทยยังกันนางลงให้ผู้ทั้งหลังได้เห็นน้ำในเด้อบัดเด้อ เลตูนเพิ่น
สิ
แมนบ่
มื้อนี้ก็สิกติกากับพี่น้องจะหน่อยหนึ่ง
กติกาอันเก่าแม่นบ่พอ
ก็คือมื้อนี้อีหลาสิยืนรับรับมาไล่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องด้านหลังสิบ่เห็นเนาะ
ขออนุญาตบาดคำหลายๆนะคุณพ่อคุณแม่
นะครับเออบ่สิว่าเอ้าอีหลาคือบ่นั่งคือเก่าผู้อยู่ทางหน้าคันนั่งลงผัดบ่ได้ลุกบัดทีนี้
ผู้ทั้งหลังก็บ่เห็นบัด
โอ้ยส่วนส่วนอุ้งหญิงแล้วแล้วนั่นพอดีล่ะก็เข้าไปพอดีเลย
มือก้อนนี่ไม่ใช่นึงสักไม่คัดเท้าก็จอกก็จอกเข้าไปหลังหัน
ว่าจังได
ปอบต่ำใจมึงเอ้ยมีตะนังเอาเงินบ่ยืนให้แม่เห็นจักหน่อยมา
นี่ล่ะได้ยินจังสี่เขาก็เลยเฮ็ดตามพี่น้องเนาะนะครับกับหนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิว
เออ เอาขออนุญาต
ติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทย ห้า วันนะครับและลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหาสัปดาห์แล้วยังติดอันดับหนึ่งอยู่
จ้า
ซิงเกิลแรก และเป็นงานเพลงนี่ที่สิลองต่อไปนี่เป็นงานกอลัมน์ที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งยืนบนเวทีแห่งนี้ หลายผู้หลายคนย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งตอนนี้ล้านกว่าสองล้านวิวแล้วกับงานกอลัมน์ที่มีชื่อว่า
จ้า ขอบคุณครับ
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
แสงตะเวนจ้าเป็นบ่อีหล่ะ